สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เป็นการอ่านคำบัญชีพื้นฐานครูจะอ่านทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านตามได้เลยนะคะพออ่านเสร็จก็อัดคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตกลง ตกลง ต้นกระถิน ต้นกระถิน ต้นกระท้อน ต้นกระท้อน ต้นก้ามปู ต้นก้ามปู ต้นโกศล ต้นโกศล ต้นเข็ม ต้นเข็ม ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว ต้นเงาะ ต้นเงาะ ต้นชมพู่ ต้นชมพู่ ต้นดาวเรือง ต้นดาวเรือง ต้นทานตะวัน ต้นทานตะวัน ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ต้นไทร ต้นไทร ต้นน้อยหน่า ต้นน้อยหน่า ต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้นโพ ต้นโพ ต้นมะขาม ต้นมะขาม ต้นมะเขือ ต้นมะเขือ ต้นมะนาว ต้นมะนาว ต้นมะเฟือง ต้นมะเฟือง